สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้เรามาบุกห้องหมู่โจนะครับ เมื่อวานได้ดูคลิปไปนะครับ เมื่อวานได้ดูคลิปไปว่าน้องมีงานเข้างานด่วนอะไรไม่รู้นี่ครับหมู่โจ เอามุมไหนเอามุมไหน
แต่แต่ถึงเดินเดินเดี๋ยวเดินก็ได้ก็ได้
เนี่ยต้อง เอาเดินเดินก็ได้นะ
ครับ
เนี่ยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ สวัสดีช่องหมู่โจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมู่โจ Channel แล้วก็ MU NINE Channel ด้วยนะครับ
เป็นยังไง เป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อย พี่ก็เพิ่งเห็นในคลิป ว่ามีคำสั่งด่วนว่าให้ไปที่ขอนแก่น
อ๋อ ครับ ใช่ครับ ก็คำสั่งก็
<laughs> จารักอยากเข้ากล้องให้เนี่ยจารัก
<chuckles> คำสั่งก็
เอาหน่อยเอาหน่อยมา
มีมาตั้งแต่วันวันเสาร์แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ ยังไม่ได้รับการยืนยัน
อืม อ๋อคือรู้ตั้งแต่อยู่กกอกแล้ว
ใช่ครับ ทราบตั้งแต่อยู่กกอกแล้ว แต่ว่าคำสั่งเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ
อ๋อ
โจก็ยังไม่ได้ยังไม่อยากบอก เอฟ ซี นะครับ เพราะเผื่อว่ามีอะไรที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับ
สรุปแล้ว
ก็ ครับสรุปก็ได้รับการยืนยันมาเมื่อเมื่อวานแล้วนะครับ
ยืนยันแล้วนะครับ
ว่ามีชื่อโจนะครับให้
อ๋อมีชื่อโจนะครับ
ให้ไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ ที่จะจังหวัดขอนแก่น
ภา ภารกิจนี้กี่วัน
ยังยังไม่ทราบเวลาที่แน่นอนนะครับ ยังไม่ทราบเวลาแต่ว่าถ้า
อืม แต่เบื้องต้นเห็นชุดแรกไปเจ็ดวันเนาะ
ใช่ครับ ถ้ากำกำกำหนดการเดิมก็เจ็ดวันนะครับเจ็ดวัน
เจ็ดวันนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเจ็ดวันมันก็ไปถึงวันอาทิตย์
ใช่ครับ ถึงวันอาทิตย์เลยครับ
อืม ก็รอลุ้นนะครับ
ครับไป
ถ้าไปถึงวันอาทิตย์จริง ก็โจก็น่าจะไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าถึงวันอาทิตย์
ก็เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องโจนะครับ
ก็ต้องรอรอดูสถานการณ์นะครับว่า
เผื่อน้ำลง
ใช่ครับ เผื่อว่าน้ำลงทัน
ก็ภาวนานะครับ
ครับ
ภาวนาให้น้ำลด แล้วก็ให้จบภารกิจนะครับ
ใช่ครับ
ชุด ชุดเคลื่อนที่เร็วนี้ก็จะถอนตัวถอนกำลังกลับมายังที่ตั้งหน่วย
ใช่ครับ
ก่อนวันอาทิตย์ โจก็น่าจะได้ไปกกอกด้วยนะครับ
ครับ ก็
ก็ลุ้นนะครับโห เอฟ ซี ก็มีอะไรให้ลุ้นอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี
รอติดตามนะครับ เดี๋ยวโจจะพยายามอัปเดตให้ทุกวันนะครับ
อัปเดตเลย พี่ก็รอดู พี่รอดูพี่ก็ชอบนะบรรยากาศที่นั่น
ครับ
เพราะว่าเห็นชุดแรกไปก็ได้ช่วยเหลือประชาชน
ครับ ก็เห็นรอยยิ้มของประชาชนนะครับ
แต่ละ แต่ละภาพเห็นแล้วน้ำตาแทบไหลเลย
ครับ ก็
เอ ประชาชนรู้สึกดีมากๆนะครับ ที่มีคนเข้าไปช่วยเนาะในภาวะที่เดือดร้อน
ครับ ใช่ครับ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับ รู้สึกยินดีว่าเราได้เป็นตัวแทนนะครับ ที่หน่วยเลือกเรานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความ ยังหนุ่มยังแน่นเนาะก็ต้องการคนที่เรียกว่ายังมีพละกำลังเหลือนะครับ ในการที่จะไป่
นี คนหนุ่มไฟแรงนะครับ
ช่วย ขนของหรือว่าทำอะไรต่างๆนะครับ
เป็นมอบมอบถุงยังชีพบ้าง
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะ
ย้ายของบ้าง
ย้ายของนะครับ แต่ว่าต้องไปดูสถานการณ์อีกทีนะครับ ว่าจะย้ายของกลับเข้าบ้านหรือว่ายังไงนะครับ ก็รอติดตามนะครับก็โจจะอัปเดตให้นะครับ
ครับ กำหนดการไปกี่โมงอะไรยังไงวันนี้
กำหนดการ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตามกำหนดการ
อืม
ก็โจก็เตรียมของแล้วนะครับ เตรียมของ
อ๋อแพ็คของเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็พร้อมออกเดินทางนะครับ เราต้องเตรียมของเนาะต้องไปเตรียมตัวเรียกว่าก่อนก่อนก่อนเวลานะครับ ก่อนเวลา
ใครเป็นหัวหน้าชุดเนี่ย
หมวดโจ้ครับ หมวดโจ้
หมวดโจ้
ครับ หมวดโจ้
ชื่อใกล้กันอีก
หมวด
หมวดโจ้กับหมู่โจนะครับอ่าหมวดโจ้เจอหมู่โจแล้วงานนี้
หมวดโจ้ครับเป็นหัวหน้าชุด
เมื่อวานพี่ก็ได้เข้าไปดูคำสั่งอยู่ โจอยู่ในลำดับที่สิบนะครับ
อืม ครับ คนสุดท้ายเลยนะครับ
หวุดหวิดเลย
หมด
หวุดหวิดเลย
โอ้
<laughs> จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับหืม
นี่ครับมือแมคโครอันดับหนึ่งของหน่วยเลย
จานรักนะครับ จานรักจานรักอย่าอย่าเข้าเฟรมนะครับ
<laughs> นี่
เอามาพัฒนาพัฒนายังมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอยู่ปกติก็ชุดพัฒนานะครับ
ก็
เอาต่อต่อ
ก็เมื่อเมื่อโอ้ไปเจ็ดวันครับพี่ ไปเจ็ดวัน ไว้เลยพี่ปล่อยเซอร์เลยครับนี่
ไอ้จิ้มไอ้จิ้ม
โอ้ยมันเปลี่ยนผัดอยู่แล้วพี่มันเปลี่ยนผัดอยู่แล้ว
ไอ้จิ้มไอ้จิ้มแล้วจิ้มตัดนี่ครับจ่ารักหาคนตัดผมแล้วตอนนี้
<laughs>
เพราะว่าโจเป็นขาประจำใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
นี่
ดูแลพี่นะครับ
เป็นช่างเป็นช่าง
ดูแลพี่ ดูแลพี่ทุกคนนะครับ
เป็นช่างประจำหน่วยนะครับ
ช่างประจำห้องแถว
อ่า
<laughs> ครับ ประจำห้องแถวนะครับ
ถ้าใคร สะดวกก็มาใช้บริการโจนะครับ
โอ้
อ้าวในคำถึงคำสั่งอยู่ลำดับที่สิบเนาะบุดวิดเนาะ
ครับ ใช่ครับ บุดหวิดครับ บุดหวิด
เขาเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ครับ
เอาชุดนี้ไปสิบคนเหรอ
สิบคนครับ
อืมเห็นชุดก่อนเอาไปสิบสอง
ใช่ก็ตอนตอนเดิมทีตอนแรกนะครับ ก็คำสั่งนะครับที่ออกมาตั้งแต่วันเสาร์ก็คือสิบสองนะครับ
อืม
ที่โจบอกว่ายังยังไม่ได้รับการยืนยันนะ
อ้าว อ๋อพอเคาะแล้วเหลือสิบ
ใช่ครับ
ก็ยังติดโผมาอยู่
ก็ยังติดอยู่ครับก็
โอ้โหนี่นะครับคนดีของสังคมนะครับ
รู้สึกยินดีนะครับ รู้สึกยินดีไม่
ผู้บังคับบัญชาไว้วางใจ
ครับ ให้ไปช่วยเหลือนะครับ
ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับประสบอุทกภัยนะครับ
ใช่ครับ
น้ำท่วมที่อำเภอพระยืนนะครับจังหวัดขอนแก่น เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่แถวนั้นนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายนะครับหรือว่าถ้าเจอน้องโจหรือว่าหมู่โจแล้วก็ทีมงานสิบนายที่ไปก็เข้าไปทักทายนะครับขอถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะครับ
โจโจทราบมาว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนลุงลุงพลก็ได้ไปช่วยน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ลุงไปที่อำเภอชนบท
อ๋อ ไปคนละอำเภอนะครับแต่ก็คือจังหวัดขอนแก่น
คนละอำเภอแต่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น
ก็ช่วยๆกันไปนะครับ เพราะว่าเราก็ คนไทยด้วยกันนะครับ
ครับ
อยู่
พี่เชื่อว่าอีกไม่นานหรอก
ครับ
สถานการณ์ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ก็โจก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านจะได้กลับมา เรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สร้างรายได้ ก็บ้านโจก็เคยน้ำท่วมนะครับ ก็
ปีไหน นานยัง
ปีห้าเจ็ดครับปีห้าเจ็ด
อืม น้ำท่วมปราจีนนะครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าสูญเสียไปเยอะนะครับ เรียกว่าเสียทั้งสมบัติ อาจจะทั้งบ้านผุพังนะครับ แล้วก็รายได้นะครับที่
เคยเคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะ
ใช่ครับ เราก็เข้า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 ใจนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ตรงเลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นโจยังเด็กนะ โจก็ยังเรียกว่าไม่มีพละกำลังที่จะช่วยเหลืออะไรได้มากนะครับ
ตอนนั้นเข้าเรียนเรียนช่างอย่างยังเนาะ
ยังครับ ตอนนั้นน่าจะม.ต้นนะครับม.สอง
อืม
ม.หนึ่ง ม.สอง นะครับช่วงนี้
อืม
ตอนนี้ก็เรารู้สึกว่าเราเราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วนะครับ ก็อยากให้
โอ้
เอฟซี ทุกคนนะครับ
ความคิด
ช่วยเป็นกำลังใจให้โจ แล้วก็พี่ๆทุกทุกคนนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับที่ประสบอุทกภัยนะครับ ก็อยากให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ
ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันกับโจนะครับ ลุ้นไปวันต่อวันนะครับว่า
ใช่ ครับ
น้ำจะลดหรือน้ำจะขึ้น แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะปกติเร็วหรือช้านะครับ ก็ให้โจอัปเดตสถานการณ์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวโจจะพยายามอัปเดตสถานการณ์นะครับ ถ้า
ดีเลยรายงานข่าวมา เพราะชุดแรกไม่มีเนาะ ไม่มีคนรายงานจะเป็นแต่ภาพนิ่งส่วนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวโจจะอัปเดตให้
เราจะมี วิดีโอเนาะ
อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นหรือว่าระหว่างวันที่โจ
ว่าง
โจคิดว่าใช่ครับโจ
อืม
โจว่างนะ โจก็จะมาอัดคลิปนะครับให้ เอฟ ซี นะครับ เรียกว่าให้กำลังใจกันนะครับ ช่วยกันให้กำลังใจ แล้วก็ถ้าโจไปก็เหมือนกับไปทำบุญเนาะ ก็อยากเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ฝากทุกๆท่านนะครับ
ใช่ครับ ก็
ได้บุญแน่นอนไปอย่างนี้
ใช่ครับได้กุศลร่วมกันนะครับ ก็
อ้าวสุดท้ายนี้
ฝาก สุดสุดท้ายนี้ก็
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ ที่ไม่ว่าจะประสบปัญหาหรือว่าไม่ประสบปัญหานะครับ ก็อยากให้ช่วยกันนะครับ เป็นกำ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้นะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ก็เราก็เหมือนกับอยู่ในครอบครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งนะครับ เป็นครอบครัวลุงพลนะครับ ครอบครัวลุงพล ครอบครัวป้าแตนนะครับ เราก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นญาติกันแล้วเนาะ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
อบอุ่นอบอุ่น
ครับใช่ครับก็ถ้ามีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับ
ครอบครัวครอบครัวใหญ่
ก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะครับ
คำถามสุดท้าย ยอดซับเท่าไหร่ละ
ยอดซับตอนนี้ที่โจ
น้องใหม่ไฟแรง
หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านรู้สึกจะเจ็ด เจ็ดพันสามแล้วนะครับ
อืม ยอดชั่วโมง
ยอดชั่วโมงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นอัปเดต real time นะครับ ก็อัปเดตครั้งล่าสุดก็เป็นเมื่อวานนะครับ ที่ได้บอกจ่าเอ็มไปแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
ก็มาเกือบ
น่าจะทะลุยี่สิบแล้วแหละ
ครึ่งทางแล้วเนาะ ครับ น่าจะ
คืนนี้
โจคิดว่าน่าจะทะลุยี่สิบห้าแล้วนะ น่า
สามพันแล้วมั้ง
ครับ อุ๊ย สามพัน น่าจะยังนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทะลุ สองพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับ
เพราะว่าเราเรากลับมาค่ายคลิปก็ไม่เยอะเหมือนที่อยู่กกอกเนาะเพราะกกอกจะทำคอนเทนต์ได้ทุกทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะเป็นกำลังใจให้น้องโจนะครับ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับ
ใช่
เพื่อ
ขอบคุณครับ
พี่น้องชาวไทยที่ประสบอุทกภัยนะครับผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยดีนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ถ่ายคลิปมาฝากพี่พี เอฟ ซี นะพี่ก็จะรอดูเหมือนกัน
ครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับ
โอเคนะครับ
ก็
สำหรับวันนี้บุกมาแต่เช้านะครับเพราะได้รับข่าวว่าน้องจะไปแต่เช้าเนาะ
ใช่ครับ ก็น่าจะ โจน่าจะเตรียมตัวให้พร้อมประมาณ เจ็ดโมงนิด ๆ นะครับก็
โอเคนะครับ
ต้องพร้อมแล้วนะครับ
ครับก็เท่านี้นะครับคลิปนี้
ครับ ก็ขอบคุณครับ
อัปเดตสถานการณ์กับโจนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ